คลิปนี้เป็นเนื้อหาบางส่วนที่ตัดมาจากไลฟ์และสามารถรับชมไลฟ์แบบเต็มเพียงสมัครสมาชิกเดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้น สามารถรับชมไลฟ์จากช่องย้อนหลังได้ทุกไลฟ์ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมคลิปกันต่อได้เลยครับ GakuDesu
โอเค ทุกคน tier ของผมก็ตามหลักแล้ว tier list ของผมจะมีมาตรฐานอยู่สี่ rank นะครับ rank สูงสุดก็คือโคตรดีครับ โคตรดี ดีมาก ดี ดีสุดๆ แล้วก็ยอดเยี่ยม ก็ก็รักษามาตรฐานมันนะครับ ยอดเยี่ยมอะไรอย่างนี้ ธรรมดาไปก็อาจจะดูแล้วรู้สึกว่าเออมันก็ไม่ได้เยี่ยมขนาดนั้น แต่ก็พอดูได้ เอิมเอิมนี่ก็น่าจะแบบว่าเออแบบอะไรนะ <laughs> คือดูแล้วก็แบบว่าอาจจะรู้สึกว่าตังหงิดตังหงิดนิดนึงอะไรอย่างนี้แต่ไม่ได้แย่นะ แต่รู้สึกว่าเออมันแบบมัน drop จากมาตรฐานหรือเปล่า เริ่มนะครับ ตอนที่หนึ่งตอนที่หนึ่งผมให้ยอดเยี่ยมเลย เพราะผมรู้สึกว่าเออมันเป็นการมันเป็นการจั่วหัวออกมาได้ดีครับ มันเป็นการเปิดเรื่องออกมาได้ดี มันจะแสดงให้เห็นถึงแบบว่า character ของราชาแต่ละอาณาจักรเนาะ แล้วก็จะเห็นถึงว่าเออเนี่ยเอ้ยราชาชูกตอมมันมันแปลกๆว่ะ แล้วก็เปิดเผยถึงตัวกีฬาอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีครับ ตอนที่สองไปอึนโกโซปาผมให้โคตรดีเลยครับ ดีมาก เขา present ยันมาการ์ดออกมาได้โคตรเท่ เราต้องยอมรับว่าในช่วงที่ King Ohger มันฉายใหม่ๆเนาะ เอาง่ายว่าโทคุบ้านเราอ่ะเขายังอินกับดงบาเทอร์อยู่ เขารู้สึกว่าดงบาเทอร์แม่งมาแปลกแนวแหวกแนวที่สุดแล้ว เขาก็หวังว่าเอ้ย King O จะทำออกมาได้ดีมากน้อยแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ย แต่กลายว่าโอเค ตอนแรกก็ยังรู้สึกว่าเอ้ยมันก็ไม่ได้พิเศษพิโสขนาดนั้น เพราะว่าด้วยความว่ามันเป็นตอนแรก ดังนั้นการเล่นใหญ่อะไรของมันก็อาจจะดูปกติ เอออาจจะดูปกติ แต่พอมาตอนที่สองโอ้โหยันมะยันมะโคตรเท่ทุกคน ยันมะแม่งเท่สัตว์ แม่งโคตรหล่อแล้วแบบประทับใจมากๆครับ มันทำให้ยันมะกลายเป็นบูในดวงใจของผมไปเลยนะครับ ตอนที่สามนะครับ ไปอิชาบันน่านะผมให้ธรรมดาธรรมดา ก็มันก็จะ present เรื่องราวของอิชาบันน่าเนาะจะเป็นสไตล์แบบเขาเรียกว่าอะไรยูโทเปียหน่อยๆ เออเอา present ความเป็นแบบว่าคุณหนูเป็นผู้ดีอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็แบบมีปมแบบก็ไม่เชิงว่าปมอ่ะก็มีแสดงให้เห็นว่าเออทำไมฮิฮิเมโนะรันถึงเป็นราชินีที่ทุกคนรักและนับถืออะไรอย่างนี้นะครับ ก็ไปโทฟุอ่ะโทฟุผมก็ให้ธรรมดาไปครับ ธรรมดาป่ะไปโทฟุอ่ะก็ยังรู้สึกว่าเออมันก็จะ present ถึงบรรยากาศแล้วก็ character ของคากุรางินะครับ ไปโกคังเหรอโกคังผมให้ยอดเยี่ยมเลยครับ เพราะว่ามันเปิดเผย ผมก็ไม่คิดว่าแม่งจะเปิดเผยกันตั้งแต่ตอนที่ห้าว่าแบบผม spoil ได้ไหมวะ เออเอาง่ายๆว่ามันเปิดเผยปมสำคัญปมหนึ่งจุดหนึ่งในตอนที่ห้านะว่าแบบเอ้ยมาไวเว้ย เอ้ย เฉลยไวว่ะ อะไรอย่างเงี้ย เออ นั่นแหละ ก็เลยน่าสนใจครับ ตอนที่หกอ่ะ ก็ตอนนี้เหรอ ตอนนี้ผมก็ให้อยู่ที่ธรรมดาแล้วกันด้วยความว่า เออ มัน มันเพิ่ง peak ไปในเมื่อตอนที่แล้วเนาะเออที่เรื่องเปิดเผยความสัมพันธ์ของกิระกับกับเอ่อลาเครสนะครับตอนนี้มันก็เหมือนว่าเอ้ยพอมัน peak เวลากลับมาตั้งหลักก่อนเอาง่ายว่ากราฟขึ้นใช่ไหมกลับมาลงเขาเรียกว่ากลับมาพักตัวแล้วค่อยเด้งกลับขึ้นไปใหม่มันจะเป็นแบบนั้นนะครับโอ้ตอนที่เจ็ดเหรอก็จะเป็นปมของฮิมิโนะรันกับอ่าสกอร์เปียนเออก็สกอร์เปียนเพราะว่าเขามีเหตุการณ์ในช่วงแบบเขาเรียกว่าเหตุการณ์อะไรนะผมก็จำไม่ได้ละเออนั่นแหละในเมื่อแบบสิบห้าปีที่แล้วว่าเอออะไรอย่างเงี้ยคือพ่อแม่ของฮิมิโนะโดนโดนสังหารอืมเขาก็เลยพิจารณาแบบเหมือนว่าเออนั่นแหละก็เป็นเกี่ยวกับสกอร์เปียนนะผมก็ให้ยอดเยี่ยมแล้วกันเพราะรู้สึกว่าเอ้ยมันก็แสดงให้เห็นอีกมุมหนึ่งของฮิมิโนะรันออกมาได้ดีนะครับตอนที่แปดก็ลาเครสปะทะกับกิระนะครับดวลกันเปิดตัวโอคุคาตะโอเจอร์ก็ก็ให้ยอดเยี่ยมก็ให้ยอดเยี่ยมก็ได้เห็นอะไรหลายๆอย่างเห็นพลังของลาเครสก็ถือว่าสนุกอีกตอนหนึ่งเลยคือกีระมันแพ้ลาเครสใช่ไหมแต่ ด้วยด้วยการแพ้ก็คือต้องต้องตายเท่านั้นอะไรประมาณนี้เออต้องต้องตายอะไรอย่างเงี้ยแต่พอสุดท้ายแล้วราชาทั้งสี่สุมหัวกันว่าแบบเอ้ยแบบเอ้ยพลังของกีระมันจำเป็นไม่อยากให้กีระตายแบบพลังของกีระยังจะเป็นอยู่อะไรเงี้ยผมมองว่าเออธรรมดายังรู้สึกว่าธรรมดาอยู่นะครับในตอนนี้ตอนถัดไปตอนถัดไปก็คือช่วงนี้กีระจะกลายเป็นแบบบุคคลที่ถูกสันนิษฐานไปว่าตายแล้วนะครับในช่วงนี้นะเออกีระมันก็จะหลบหลบซ่อนๆหน่อยก็ไอตอนนี้ก็ให้ธรรมดาครับให้ธรรมดาตอนที่สิบเอออันเนี้ยคือเขาพยายาม วางแผนให้กีระฟื้นคืนชีพเนาะแล้วก็เจรามี่ก็มาพอดีครับเป็นการโผล่มาของเจรามี่แต่ยังไม่น่าไม่น่าจะได้แปลงร่างนะเอ้ยตอนนี้ผมก็ให้สนุกครับเพราะผมรู้สึกว่าเจรามี่เขาโผล่มาในจังหวะที่ถูกเวลาครับถูกเวลา ถ้าจำไม่ผิดถ้าปล่อยให้ไอ้พวกราชานั้นปล่อยให้แบบว่ากีระคืนชีพตามแผนนะมันจะเกิด something อะไรบางอย่างนั่นแหละผมก็เลยรู้สึกว่าเจรามี่เขาแบบว่าเอ้ยเปิดตัวมาได้ถูกเวลาแล้วก็ชวนให้เราติดตามต่อครับสิบสองอ่ะผมให้ดีมากยอดเยี่ยมมันเป็นการเปิดตัวนักรบคนที่หกได้เท่และสมศักดิ์ศรีมากๆคือถ้าผมจำไม่ผิดมันเปิดเผยให้รู้แล้วนะว่าเจรามี่คือลูกครึ่งบัคนะแล้วก็เจรามี่ชอบพูดมีเงื่อนงำมันเจ้าบทเจ้ากรครับตอนที่สิบสามพีคสุดแล้วตอนที่สิบสามพีคสุดแล้ว การคิดค้นเบาะตดนะครับ ที่ทำให้เจรามี่ต้องโกรธนะครับเอาง่ายๆว่าไอยันมาคิดพิเรนจะคิดค้นเบาะตดไปให้ลาเครสนะครับก็เลยขอยืมพลังของไอเวนอมิกชูเตอร์ป่ะของเจรามี่อ่ะเพื่อเอาไปสร้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอเจรามี่รู้ว่าอ้าวอ๋อยันมะมึงเอาอุปกรณ์ของแม่กูไปทำอะไรแบบนี้ใช่ไหมได้เฮียแบบไล่ตบเรียงตัวเลย เหมือนโมโหแบบมึงเอาของแม่กูไปไปทำอะไรแบบนี้หรออะไรอย่างเงี้ยแล้วฉากไอ้ยันมะแม่งนั่งเบาะตดนี่คือแบบโคตรขำอะก็จากจบตอนที่แล้วเนาะเขาอะไรว่าเจรามี่ก็ยึดดาบของราชามาแล้วก็ฮิเมโนะก็ตามไปเอาคืนนะฮะผมก็ให้สนุกครับตอนนี้ก็ให้สนุกอาจจะจำรายละเอียดอะไรไม่เยอะมากนะครับตอนที่สิบห้าก็เป็นการเจรจาระหว่างเจรามี่กับลาเครสนะเออแล้วน่าจะเป็นการบุกปราสาทไปหาซูซูเมะของกิระ เฮ้ยตอนนี้ผมชอบตอนนี้ผมชอบตอนที่สิบห้าให้โคตรดีเลยคือการแฝงตัวเข้าไปในปราสาทของกีฬาที่โคตรดีอะคือตอนแรกก็แบบว่าเราต้องช่วยซูซูเมะออกมาให้ได้แบบเออคาโกราเกะตอนนี้ที่ผมยังรับใช้ลาเครสอยู่ก็เพราะว่าซูซูเมะน้องสาวผมอยู่บนปราสาทได้โปรดเถอะท่านกีระเป็นนำพาซูซูเมะกลับมาพอไปถึงเอ้าไอ้เหี้ยซูซูเมะไม่ได้โดนบังคับไอ้ห่าซูซูเมะมันตกหลุมรักลาเครสแบบหัวปักหัวปั๊มเลยโคตรดีโคตรดีเออแล้วเปิดตัวทารันทูล่าไนท์ด้วยปะแล้วหุ่นมันเท่มากๆนะครับอ่ะอันนี้เป็นอันนี้ก็จะเล่าย้อนไปถึงอดีตของลิต้านะก็ถือว่าทำออกมาได้เยี่ยมนะเพราะเราได้เห็นเราได้เห็นมุมของลิต้าในหลายๆมุมเราได้เห็นหลายๆมิติจากอารมณ์ของลิต้านะครับตอนนี้เหมือนลาเคสจะตบยันมาปะลาเคสมาตอนที่สิบเจ็ดอะเออลาเคสเหมือนจะร่วมมือกับบัคนารักแล้วแล้วก็เอาพวกบัคนารักไปโจมตีอึนโกโซปะบัคนารักไปโจมตีอึนโกโซปะแล้วก็นั่นแหละเอาง่ายว่ายันมะมันมันไม่ยอมก้มหัวให้ลาเคสครับลาเคสมันก็เลยต้องใช้กำลังในการแบบบังคับนะขู่เข็ญว่าแบบก้มหัวให้กูสิอะไรอย่างงี้นะครับแล้วก็ฉากสุดท้ายผมมองว่าเออเอ้ยผมเอ้ยจำได้ว่ากิระยังไม่โผล่มาในตอนนี้กิระจะโผล่มาช่วงต้นของตอนที่ตอนที่สิบแปดกิระจะโผล่มาช่วงต้นของตอนที่สิบแปดนะครับแต่แต่ผมให้ตอนนี้ยอดเยี่ยมเลยเพราะผมรู้สึกว่ายันมะมันเป็น character ที่ทำออกมาได้เท่แล้วก็ปากแข็งแต่เออกีระมันโผล่มาท้ายตอนใช่ปะผมจำไม่ได้อาจจะโผล่มาท้ายตอนแล้วตัดจบเลยปะหรือว่าโผล่มาในต้นตอนวะอันนี้ผมจำไม่ได้ขออภัยจริงๆนั่นแหละแต่ผมจะบอกว่ายันมะใน part ที่แบบว่าอึนโกโซปาโดนโจมตีแล้วเขาจะต้องตัดสินใจหรือทำอะไรสักอย่างเพื่อปกป้องประเทศของเขาอะตอนนั้นอะแม่งจะเป็นตอนที่ดีมากๆครับตอนนี้ <coughs> กีระก็โผล่มาละเปิดตัวเป็นร่างอะไรนะไอ้ร่างร่างอะไรอะร่างมงกุฎทองอะผมก็ให้มันที่สนุกนะแต่ยังไม่ถึงขั้นยอดเยี่ยมสักเท่าไหร่ของตอนนี้เพราะยังรู้สึกว่าเออมันมันยังไม่พีคเพราะรู้สึกว่าเอ้ยผมชอบตอนที่ตอนที่แล้วมากกว่านะครับสนุกธรรมดาสนุกสนุกธรรมดาเลยมันไม่มันไม่ได้มีจุดจุดไหนที่ทำออกมาให้เรารู้สึกว่าเอ้ยแบบเอ้ยมันต้องยอดเยี่ยมอะหรือว่าแบบโอ้ยมันแบบมันทัชใจมันโคตรดีอะไรแบบนั้นยังมันก็คือการที่แบบว่าโอเครวมพลังทั้งห้าคนต่อสู้กับปีศาจประมาณนั้นประมาณนั้นเอาง่ายเป็นฉาก service ครับอันนี้ก็เป็นตอนที่กิระตัดสินกับลาเครสเอ้ยผมชอบนะผมชอบตอนนี้ผมชอบตอนนี้โคตรดีเลยกิระตัดสินกับลาเครสเราได้เห็นอะไรหลายๆอย่างที่ตอนนั้นอะเรายังไม่รู้ว่าเออมันเป็นอะไรยังไงแต่เรารู้ว่าเออมันก็มีการสันนิษฐานแล้วว่าเออเอาจริงๆอะลาเครสมันก็มีอะไรอยู่ข้างในมันก็คงไม่ได้ร้ายขนาดนั้นใช่แล้วตอนเนี้ยมันก็แอบแสดงให้เห็นอยู่นะแอบมีสายตาหรืออะไรของลาเครสที่ทำให้เราเชื่อว่าเอ้ยมึงมีเหตุผลที่มึงทำแบบนี้อยู่อ่ะผมอันนี้นะผมขอจัดเรียงเลยแล้วกันสองตอนยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองผมก็ให้ที่ยอดเยี่ยมเพราะว่าเขาเรียกว่ามันมันมันมาถึงองค์ท้ายๆของ part แรกละมันมาถึงองค์ท้ายๆของ part แรกละแล้วเหมือนว่าตอนที่ยี่สิบสามจะเป็นตอนที่รวมพลังกันปะมันแสดงถึงความสูญเสียว่าแบบเอ้ยเมืองกำลังโดนโจมตีนะโลกกำลังถูกลุกรานอะไรเงี้ยตอนนี้ผมก็ให้ธรรมดาแล้วกันยังยังยังมันยังไม่ได้มันยังไม่ใช่ตอนที่มันยังไม่ใช่ตอนที่ยอดเยี่ยมขนาดนั้นนะครับอันนี้ ตอนเทศกาลที่เจรามี่บุกไปหาแบบอ่าเดธนาแล็กก็ตอนนี้ผมก็ยังให้ธรรมดาอยู่นะ ผมยังรู้สึกว่าธรรมดาไปเนี่ยผมว่าตอนตอนถัดไปนี่แหละน่าน่าจะอันนี้ละน่าจะใช่ตอนที่ผมคิดอ่าใช่ใช่ใช่เป็นตอนที่รวมพลังกันครับรวมพลังกันผมถือว่าเอ้ยทำออกมาได้ดีตอนนี้ present ออกมาได้ดีมากๆโคตรชอบเลยโคตรดีอะตอนนี้ ตอนถัดไปก็น่าจะปิด job กับเดนารักตอนจบของ part แรกผมรู้สึกว่าทำออกมาได้ดีครับดีมากดีมากมันเผยให้เราได้เห็นถึงอะไรหลายๆอย่างถึงมุมที่แสนเศร้าของเดธนารักนะครับเปิดมาตอนที่ยี่สิบเจ็ดเป็น time skip เนาะเอาง่ายๆว่าผมให้โคตรดี <laughs> คือเนื้อเรื่องอ่ะมันไม่ยอดเยี่ยมหรอกแต่มันกวนตีนนี่ครับคือราราชาอีกสี่องค์แม่งโดนจำคุกเพราะเหตุผลมันโคตรไร้สาระเลยเราได้เห็นถึง Impact สเกลพลังของบอสตัวถัดไปของเราว่าหลังจากเนี้ยสิ่งที่กีระต้องเจอไม่ธรรมดาละไม่ธรรมดาละหลังจากนี้สิ่งที่แก๊งคิงโอเจอร์ต้องเจอมันมันไม่ได้จบอยู่แค่ดาว จี คิว ละผมก็เลยยกให้ตอนที่ยี่สิบเจ็ดยอดเยี่ยมนะครับโคตรดีไม่ใช่ยอดเยี่ยมโคตรดีเลยอ่ายี่สิบแปดโดนสลับร่างตอนนี้ตลกตอนนี้ตลกดูดูเอาผ่อนคลายนะครับดูเอาคลายเครียดได้ครับคือจะบอกว่าไอ้คำว่าธรรมดานี่ไม่ได้บอกว่ามันแย่นะครับก็คือสนุกสนุกในแบบธรรมดาเออโคตรดีก็คือแรงที่ผมชอบมากๆในตอนนั้นๆนะธรรมดานี่คือสนุกในมาตรฐานของมันทั่วไปนะยี่สิบเก้าเป็นตอนที่ผมชอบที่สุดแล้วใน King Ohger นะ King Ohger ผมชอบตอนที่ยี่สิบเก้าที่สุดแล้วในบรรดาห้าสิบตอนเป็นตอนที่ผมอยากพูดถึงมากๆคือมันเป็นตอนที่ทำให้ผมต้องปรบมือให้มันอะเจรามี่ตัดสินใจทำอย่างหนึ่งในเรื่องนะครับแล้วซึ่งแบบคือเหล่าราชาเขาไม่มีตัวเลือกอะเนาะว่าแบบเขาก็ต้องทนเห็นเจรามี่แสดงละครแบบนั้นไปอะแบบแล้วมันเศร้ามากๆคือเขาก็จะ flashback ในสิ่งที่เจรามี่พยายามจะทำพยายามจะผูกสัมพันธไมตรีกับระหว่างบัคนารักกับเหล่ามนุษย์อะไรอย่างเงี้ยคือเรื่องมันก็จะย้อน flashback อะไรให้เราเห็นแล้วพอเราเห็นเจรามี่ทำแบบเนี้ยคือเหล่าราชาแม่งก็แบบว่าตบมืออย่างเงี้ยแล้วผมอะผมก็ตบมือให้เลยนะเว้ยผมพูดจริงว่าเอ้ยมันมันทำให้เราอินมากๆเลยสำหรับตอนที่ยี่สิบเก้านะทุกคนถ้าพากย์ไทยมาลองไปดูนะแต่ต้องดูตอนที่ยี่สิบแปดก่อนนะเว้ยต้องดูตอนที่ยี่สิบแปดก่อนตอนที่ยี่สิบเก้าแม่งจะ masterpiece เลยครับไป ผมให้ยอดเยี่ยมเลยสำหรับตอนที่สามสิบเปิดตัวตัวตลกกอดี้เนาะแล้วก็ ผมจะบอกว่าลิต้ามันมีพลังบางอย่าง จัดการกอดี้ได้แต่จะต้องแลกมากับชีวิตลิต้านะครับแล้วฮิเมโนะก็นั่นแหละก็เป็นตอนที่พยายามแสดงถึงความสัมพันธ์ระหว่างลิต้ากับฮิเมโนะเพราะว่าตอนแรกอะสองคนนี้เขม่นกันนะในช่วงแรกๆสองคนนี้เขม่นกันจนแบบเออเรื่องมันก็ดำเนินมาก็ทำให้เห็นว่าเออสองคนนี้เขาแบบเขามีความสัมพันธ์อะไรที่ดีต่อกันนะครับตอนที่สามสิบเอ็ดแม่เจรามี่คือแบบว่าเออหืมมากอือหือโคตรดีครับตอนนี้โคตรดี เอออารมณ์ว่าแบบดีอะดีดีให้ไปเลย โคตรดีแม่เจรามี่ ให้คะแนนพ่อแม่เจเรมี่ตอนถัดไปมันเป็นตอนที่อันนี้นะหมายถึงว่าตอนที่สามสิบอะมันก็แก้ปมจากตอนที่ยี่สิบเก้าของเจเรมี่ได้นะครับมันแก้ปมจากตอนที่ยี่สิบเก้าของเจเรมี่ได้แล้วหลังจากนั้นบัคนารักเกียนแตกครับส่งทั้งห้าราชาไปยังโลกของเคียวริวเจอร์ครับแล้วก็ตอนที่สามสิบสอง สามสิบสามก็ผมให้ยอดเยี่ยมเลยเพราะผมรู้สึกว่าเอ้ยเขาเขาพาคิงโอเจอร์ไปเจอกับเคียวริวเจอร์ได้ make sense มันสมเหตุสมผลแล้วดูสนุกมากๆแล้วผมเป็นคนที่ทันดูตอนเคียวริวเจอร์ฉายที่ญี่ปุ่นอะเอ้ยมันทำให้เราหายคิดถึงเว้ยไอ้ริปูคังโซจิอะหรือเคียวริวกินอะในตอนนั้นแม่งยังเป็นเด็กม.ปลายเด็กเกียนเซียนซามูไรเซียนดาบอยู่เลยอะมาตอนนี้เอ้ยแม่งเป็นอาจารย์ว่ะเฮ้ยมันโตขึ้นเว้ยอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้ผมรู้สึกเอ้ยเราเติบโตไปกับตัวละครว่ะเราเติบโตไปกับตัวละครครับตอนที่สามสิบสี่พอกลับมายังโลกก็ราชาหายไปหกเดือนผมให้แย่ไม่ชอบ คือ ถามว่าเนื้อเรื่องมันสนุกไหมมันสนุกแต่แต่ประชากรโง่โง่จนผมหงุดหงิดอะประชากรเอ่อประชากรมันโง่ซ้ำโง่ซากมันดูไม่มีพัฒนาการอะไรเลยประชากรมันโง่จนแบบถึงแม้ว่าตอนมันทำออกมาได้ดีแค่ไหนแต่ผมดูแล้วผมไม่ชอบผมไม่ enjoy ผมไม่ enjoy กับการที่เขาพยายามเล่นเรื่องประชาชนด้านความคิดหรือว่าเอ้ยประชาชนไม่เชื่อใจราชาเว้ยหรือว่าแบบประชาชนหูเบาเนี่ยเพราะมันเล่นมาทั้งเรื่องมันเล่นมาทั้งเรื่องแล้วตั้งแต่ช่วงต้นอ่ะมันเล่นเรื่องแบบเอ้ยเดี๋ยวไอ้ไอ้หาอ้วนนะเดี๋ยวก็เปลี่ยนฝั่งเอ้ยเฮ้ยอันนี้แม่งมึงเหี้ยวะเดี๋ยวก็เปลี่ยนฝั่งอะไรอย่างเงี้ยคือคือไม่ไม่คิดที่จะมีความคิดเป็นของตัวเองหรือว่าการตัดสินใจเป็นของตัวเองเลยหรือไงเขาบอกว่าไอ้นี่ไม่ดีมึงก็ไปตัดสินว่าไอ้นี่ไม่ดีแล้วอะไรอย่างเงี้ยเอาง่ายว่าไอ้อ้วนมันจะเป็นตัวแทนของประชาชนที่เป็นประเภทนี้อะไรอย่างงี้นะซึ่งพอมันเล่นในเรื่องของประชาชนแบบหูเบาแบบเปลี่ยนฝั่งง่ายแบบไอ้เหี้ยเขาหายไปอ่ะมึงก็รู้อยู่ว่าราชาของมึงต่อสู้กับอะไรราชาของมึงต่อสู้กับราชาอวกาศสเกลคือดีดนิ้วเอาโลกมึงหายไปได้อะราชาของมึงกำลังต่อสู้อยู่เขาหายไปหกเดือนเขากลับมาราชาทอดทิ้งประชาชนมึงบ้าปะวะมึงบ้าปะเนี่ยผมก็เลยโคตรจะไม่ชอบเลยตอนที่สามสิบสี่ตอนที่สามสิบห้าสูญเสียอึนโกโซปาไปใช่ไหมเฮ้ยผมชอบผมบอกแล้วตอนที่ยันมะจะต้องปกป้องประเทศปกป้องเพื่อนพ้องของตัวเองเป็นตอนที่ทำออกมาได้โคตรดีครับมันให้แสดงเห็น character ของยันมะคือยันมะแม่งยอมแบบว่ายอมเสียประเทศไปเพื่อปกป้องเพื่อนของมันอะแล้วมันก็คิดว่าไม่เป็นไรประเทศกูเดี๋ยวกูเอากลับคืนมาได้สามสิบหกโอ้สามสิบหกผมให้โคตรดีเลยครับจะเป็นตอนที่ฮิเมโนะรันประกาศหาอ่าเจ้าชายถ้าใครดูมาแล้วก็จะรู้นะครับว่าเบื้องลึกเบื้องหลังมันเป็นยังไงซึ่งมันพีคมากๆตอนผมดูอะแล้วมันเฉลยเฉลยปมเรื่องนั้นอะผมแบบเฮ้ยเฮ้ยจริงเหรอวะจริงจังดิเอ้ยมึงมึงหล่อได้ขนาดนี้เลยเหรอเฮ้ยแบบมึงเอาร่างนี้ไปตลอดเลยได้ป่ะอะไรอย่างเงี้ยมึงไม่ต้องกลับไปร่างเดิมแล้วอะไรแบบเนี้ยถ้าใครดูมาแล้วจะรู้นะว่าผมหมายถึงอะไรอะอืมตอนที่สามสิบห้าขนลุกมากคือแบบโอ้โหคันปากอยาก spoil แบบอยากเล่าอะอยากเล่าอะแต่เกรงใจคนที่ไม่ได้ดูนะครับตอนของ กู้อาณาจักรเอ่อโทฟุเหรอโทฟุผมให้ยอดเยี่ยมครับมันจะเผยปมในอดีตของคากุรากิกับราชินีองค์ก่อนเนาะที่แบบเขาพยายามฮุบข้าว ไว้อะไรอย่างเงี้ยทางทางที่แบบเบื้องหลังมันเป็นแบบนั้นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยราชินียอมเป็นผู้ร้ายในสายตาประชาชนเพื่อปกป้องประชาชนเงี้ยผมมองว่าเอ้ยมันดีว่ะตอนที่สามสิบแปดใช่ปะขออภัยคนที่ชื่นชอบลิต้านะครับแต่ตอนที่สิบแปดผมดูแล้วผมไม่เข้าใจครับผมไม่เข้าใจเลยว่าสรุปแล้วมันทำอะไรกันแน่นะเรื่องเรื่องเรื่องมึงต้องการจะเล่าอะไรวะทำไมทำไมต้องต้องทำให้ลิต้าเป็นแบบนั้นด้วยถึงแม้ว่าในหนังมันจะบอกเหตุผลมานะมันก็จะอธิบายว่าเอ้ยทำไมลิต้าต้องต้องทำแบบนั้นแต่ก็ฟังแล้วฟังไม่ขึ้นนะครับตอนถัดมาทวงคืนอึนโกโซป้าผมให้ยอดเยี่ยมเลยครับน่าจะเป็นตอนแรกเลยป่ะที่สามารถกำจัดหนึ่งในริ้วล้อของดักเดสไปได้คือจะบอกว่าไอ้แก๊งตัวตลกอวกาศทั้งห้ามันเก่งมากๆนะทุกคนมันเก่งจนชนิดที่ว่าต่อกรยากมากๆแต่ตอนนี้ก็เป็นตอนแรกเลยที่เราสามารถตบมันได้เราสามารถกำจัดมันไปได้หนึ่งตัวนะครับตอนที่กิระจะต้องทวงคืนชูกอดดอมนะครับแล้วก็กลับมาอีกครั้งเอ้ยผมว่าตอนที่สี่สิบกับสี่สิบเอ็ดอ่ะมันต่อเนื่องกันเดี๋ยวขอดูก่อนขอดูก่อนเอ้ยไม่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 ต่อเนื่องไม่ต่อเนื่องไม่ต่อเนื่องอ่ะอ่ะอ่ะผมจะจัดอย่างงี้กันสี่สิบอ่ะผมให้ยอดเยี่ยมมันก็คือการรักษามาตรฐานระดับทั่วไปของ King Ohger นะ King Ohger ก็ความสนุกมันก็ประมาณนี้แหละนะในตอนที่สี่สิบส่วนตอนที่สิบเอ็ดโคตรดีเลยในที่สุดสิ่งที่กูค้างคามาสี่สิบตอนมึงก็เฉลยให้กูได้แล้วว่าสรุปแล้วราเคลสก็ตามที่ทุกคนเข้าใจครับมันเฉลยออกมาแล้วมันทำออกมาได้ดีมากๆถ้าจะถามว่าจุดขัดใจอะไรในตอนนี้ผมก็มองว่าไอ้ดักเดสมันขี้เล่นนะครับถ้ามันถ้ามันไม่ขี้เล่นนะมันไม่ตายหรอกมันแพ้ภัยตัวเองอะ ดักเดสผมให้เป็น last boss ที่เก่งที่สุดในเซนไตเลยแต่ มึงแพ้ภัยตัวเองมึงแพ้ภัยตัวเองมึงติดเล่น มึงคิดว่าแบบกูอะเก่งเว้ยกูอะเจ๋งเว้ยกูแม่งราชาจักรวาลไม่มีใครล้มกูได้กูขอเล่นสนุกกับพวกมดปลวกพวกนี้หน่อยไอ้เหี้ยแต่มดปลวกมันเสือกกัดเจ็บไหมกัดเอาตายเลยไงติดเล่นไงถ้าเอาไบก้อนฉีนแต่แรกมันไม่ตายแล้วติดเล่นไงเออ สี่สิบสองก็สู้กับดักเดสนะก็ให้ยอดเยี่ยมครับยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมตอนถัดมาอดีตอดีตและเหตุผลที่ทำไมลาเคลสถึงทำแบบนั้นนะครับผมให้โคตรดีในที่สุดปมทุกอย่างที่แม่งค้างคาใจเรามาตลอดสี่สิบกว่าตอนมันได้รับการเฉลยแล้วเว้ยเราหายคาใจกับทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นในเรื่องนี้เราเราเคลียร์ไม่มีอะไรค้างคาใจกับปมอีกต่อไปแล้วหลังจากนี้ได้เวลาเดินหน้าต่อเข้าสู่ในเรื่องหลักนะครับดังนั้นผมก็เลยมองว่าตอนที่อ่าเท่าไหร่วะเนี่ยสี่สิบสอง สี่สิบสอง สี่สิบสามนั่นแหละดีมากๆตอนที่สี่สิบสี่ผมผมไม่ชอบยันมะมันใจแตกอะครับอะไรก็ตามที่สร้างให้ตัวละครใจแตกอะผมไม่ค่อยชอบเลยมันดูไม่ค่อยมีเหตุผลเท่าไหร่นะมันเหมือนหลงระเริงอะไรไม่รู้ของมันอะยันมะคือมันสร้าง character ออกมาได้ดีตลอดเลยนะมันดูเป็นคนสุขุมนุ่มลึกดูเป็นคนแบบว่าเฟี้ยวเป็นแยงกี้ที่แม่งโคตรหล่อเท่อะไรเงี้ยพอมาตอนนี้แม่งกลายเป็นไอ้เหี้ยใจหลุดสติหลุดนะฮะบ้าพลังบ้าอำนาจเงี้ยเออผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ตอนที่สี่สิบห้าก็เป็นการร่วมมือกันระหว่างไฟกับน้ำแข็งนะครับผมให้ โคตรดีเลย ผมไม่ค่อยเห็นนะ ไม่ค่อยเห็น moment ที่คากุรากิกับริต้าจะร่วมมือกันนะครับ แต่ตอนนี้เขาทำออกมาได้ดีมาก ก็ถัดมาตอนที่ สี่สิบหก ก็เป็นเหมือนจะมอบชีวิตให้กรอดี้นะ เออ เป็นตอนที่ฮิเมโนะเจรามี่ร่วมมือกันเพื่อมอบชีวิตให้กรอดี้ คือกรอดี้อ่ะมันเป็นมันเป็นบอสตัวหนึ่งที่มันแบบไม่มีชีวิตนะฆ่าไม่ตายครับ ดังนั้นสองคนนี้ก็เลยมอบชีวิตให้ แต่มอบยังไงในเรื่องมันมีเหตุผลบอกอยู่นะ คือราชาแต่ละองค์อ่ะมันจะมีของตกทอดกันมาอยู่ อ่ะประมาณนั้น ประมาณนั้น ประมาณนั้น อ่า อ่า อพยพผู้คน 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 ผมมองว่าตอนนี้ก็ทำออกมาได้ดีนะ ทำออกมาได้ดี ทำออกมาได้ดี ก็คือยอดเยี่ยมเลยอะเออ มัน มันคือการที่ราชามันตัดสินใจแล้วว่าจะทำแบบนี้ แต่สุดท้ายประชาชนเขาก็แบบไม่เอา ไม่ อะไรเงี้ย เออ แล้วผมว่ามันดี แล้วก็มันจะมีจุดพีคจุดหนึ่งตรงที่พี่อ้วน พี่อ้วนของเรานะครับ แล้วก็โลกหลังความตายนะ เออ ซึ่งผมว่าเป็นตอนที่ดี ส่วน สี่แปด สี่เก้า ห้าสิบ นี่ไม่ต้องพูดเลยเยอะครับ มันคือ epic ครับ มันคือมหากาพย์เนาะ สี่แปด สี่เก้า ห้าสิบ มันคือ สาม ตอนสุดท้ายที่คุ้มค่า ควรค่าแก่การรับชมมากๆครับมันมีทั้งกลิ่นอายของ Avenger Endgame เนาะ เราไม่เคยเห็นมุมนี้ในสงครามวะ อะไรเงี้ย คือหนังสงครามแต่เรื่องเราก็จะเห็นว่าพระเอกหรือว่าตัวเอกของเราสู้แม่งนั่นแหละ สู้แม่งทั้งวันทั้งคืน จนบางทีเราแอบคิดเขาไม่หิวเหรอวะ เขาไม่กินข้าวเหรอวะอะไรเงี้ย เรื่องนี้มันโชว์ให้เห็นเลย เอ้ย ราชา ราชาแบบสู้เหนื่อยแล้วใช่ไหม มานี่ก่อน มานี่ก่อน กินข้าวอาหารของโทฟุของเราทำออกมาเพื่อบำรุงแบบนี้ เอ้ย ราชาเจ็บตรงนี้ เอ้ย พักรักษาตัวก่อนอะไรคือ คือมัน มันเป็นสิ่งที่ เอ้ย จริงว่ะ สงครามมันต้องมีแบบนี้ดิแบบระหว่างรบกันอยู่อ่ะ มันก็ต้องกินข้าววะ หิวก็ต้องพักกินข้าวดิ ระหว่างนั้นก็ให้มือขวาหรือว่าลูกสมุนที่เราไว้ใจให้เราแบบ เอ้ย ไป ไป ไปสู้แทนผมหน่อย ผมขอพักฟื้นก่อน เดี๋ยวถ้าผมหายดี เดี๋ยวผมกลับไปสู้อะไรเงี้ย เออ มัน มันเหมาะสมมากๆ แล้วมันก็อลังการงานสร้างมากๆ เหมือนทางโตเอะเขาจะเอาสามตอนนี้มาทำเป็น The Movie ฉายนะ แต่ผมไม่รู้ว่าทางการ์ตูนคลับจะนำเข้าไหม ก็ต้องรอดูต่อไปใน ในปีหน้านะ อันนี้ผมจินตนาการนะ เขาอาจจะนำเข้าเว้ย แล้วเอานักแสดงอะมาด้วย อันนี้คือความคิดผมนะ ใช่ อย่า อย่าเชื่อผม อย่าเชื่อผม อันนี้คือผมสันนิษฐานไปเอง ก็นี่แหละครับ ก็คือภาพรวมของแต่ละตอนใน King Ohger ครับผม ตอนแรกผมคิดว่าจะนานกว่านี้ เพราะมีตั้ง ห้าสิบ ตอน แต่ก็ผ่านไปไว เรา เราพูดคุยกันไวนะครับ ก็ประมาณนี้ ก็ประมาณนี้